แก่นธรรม สิ่งเดียวที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเรา แปดหมื่นสี่พัน วิธีเพื่อชี้ให้ทุกคน ไม่เกี่ยวกับศาสนาใดด้วย ให้มารู้แจ้งจิต พระองค์ชี้ว่าอย่ายึดสิ่งใด อย่ายึดรูป อย่ายึดนาม อย่ายึดอาการใดๆ มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง มันไม่ใช่เรา ให้ตื่นรู้นะ ให้เห็น เห็นได้ไหมว่าตอนนี้เนี่ย เรากำลังคิด เห็นได้ไหม เห็นได้ไหมว่าที่คิดอยู่นี่มันไม่มีใครคิด มันเป็นเพียงอาการ เห็นได้ไหม มันปรากฏอยู่ตอนเนี้ย เห็นได้ไหมเนี่ย เห็นได้ไหมว่าตอนนี้กำลังนึกอยู่เนี่ย เห็นได้ไหมเนี่ย เห็นได้ไหมได้ยินเสียงอยู่เนี่ย เห็นได้ไหมว่ามันรับรู้ของมันเองเนี่ย มันรู้ถึงเสียงเองเนี่ย พวกเรา ลองสังเกต ตรงนี้ ขณะที่อาจจะพูดแบบเพราะๆแล้ว ขณะที่เสียงนี้ มันกำลังกระทบที่จิตของพวกเรา เสียงนี้มันเป็นอาการนะ สังเกตเกาะที่เสียงพระอาจารย์ดีๆ ตอนนี้เสียงนี้มันกระทบที่จิตพวกเรา พวกเรารู้ถึงเสียงนี้ไปแล้ว ใช่หรือไม่ พวกเราเห็นได้ไหม ว่ามันรู้ของมันเอง พวกเราเห็นตรงนี้ได้ไหม ว่าตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไร แต่จิตมันรู้ถึงเสียงนี้ของมันเอง พวกเราใครเห็นตรงนี้ได้ เกิดปิ๊งเข้าใจขึ้นมาว่า เอ้า มันรู้เอง เอ้า ไม่ต้องทำอะไรเหรอ มันรู้เอง เอาไอ้ที่รู้อยู่นี่ ไอ้ตัวรู้นี้ ไอ้วิญญาณนี้ ไอ้ตัวที่มันรู้อยู่เนี่ย ได้ยินเสียงอยู่เนี่ย ไอ้ตัวรับรู้นี้ มันไม่ใช่เรานี่ เสียงนี้มันกระทบ ที่จิตพวกเรา จิตมันแสดงอาการเป็นอาการรับรู้ พวกเราเห็นไหมว่ามันกำลังรับรู้ถึงเสียง พวกเราเห็นไหมว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลย มันรู้ถึงเสียงของมันเอง มันรู้เอง ใครเห็นตรงนี้ได้บ้างว่ามันไม่มีเราอยู่ตรงนี้เลย ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง ว่าไม่ต้องทำอะไรเลย